พ่อคำเพชรมากินลาบเทาพี่น้อง นะลาบเทา อาหารเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ลาบเทาเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเทา ห้วยเทาอันนี้เฮานี่แหละมัน ตามบ้านตามสาบ้านนอกเฮานี่แหละพี่น้อง มากินนำกันครับผม เพื่อจะกินเนาะพี่น้องมันมีเป็นฤดูหรอกลาบเทา นะกินกับข้าวเหนียวมันก่อน ผักเฮาก็มีหมากถั่วอยู่พี่น้อง ถั่วกับหมากถั่ว ปลูกน้ำโขงน้ำบุงเนี่ยพี่น้องเด้ถั่วโขงนวลได้หลายเนี่ยพี่น้อง พี่หลายเนี่ยตำแซ่บ พ่อคำเพชรมันกินกับลาบเทาเนาะ กระเทียมครับ กินข้าวนำกล้วยลูกเนาะ <laughs> ลูกสาวนอน ตบใส่น้ำปลาแดก ต้มน้ำปลาแดกใส่แม่ดอกเห็ดแม่ดอกลาบ ไปเอาน้ำเพิ่นมากินพี่น้องลาบเทา ลาบเทาลาบสาหร่ายเนาะพี่น้องเนาะ กระเทียม ลาบสาหร่าย แต่ส่วนมากเพิ่นก็เอิ้นเทาๆเนาะคนอีสานเฮาเนาะ คนอีสานพี่น้องทางสปป.ลาวก็ลาบเทาลาบเทาเนาะพี่น้อง แนวมัก คือกินเบิดอยู่ดอกคือบ่หลาย <laughs> กินนั่นก็ บ่หลายพี่น้อง ถ้วยน้อยหนึ่งกินเบิดอยู่ดอก หอมเอาไปเอาลง เด้อครับเด้อ หน้านี่หน้าเทาออกพี่น้อง บ้านพ่อคำเพชรเนาะ ว่าเทาพวกนี่สิบ่ได้อยู่ ในสาหรอกพี่น้องอย่าลืมไปในบุงในอันนี้เนาะน้ำแม่น้ำโขงอะนะ ในน้ำโขงในบุงในหยังน้ำใสๆอะ มันสิเกิดเทาแล้วเพิ่นก็พากันไปเอามา จริงเป็นจั่งซี้คุปี เทาบุงพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิลวกซะก่อนเนาะ เอามาสับๆๆนอนลวกจักหน่อย พ่อแม่เพิ่นว่า ผักกินหยัง แม่ผมเพิ่นมัก <laughs> ลูกชายก็มักคือกันบัดผมพากินพาผมกินแต่น้อยพู้นเนาะ แม่เลามักกินเทา นั่งกินอยู่ในเรือนพี่น้อง กล้วยลูกเนาะ กล้วยลูกสาว แม่ไปส่งย่า แม่น้องพรทิพย์เมียผมไปส่งย่า ไปธุระ ออกไปนอกก็นั่งกินบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยลมแรง เดี๋ยวไปนั่งกินข้างนอกนู่นนี่นั่นบ่ได้ลมแรงหลาย อากาศก็เย็นพร้อมเดี๋ยวนี้ พี่น้องหลายๆท่านก็อาจสิบ่เคยกินเนาะ ลาบเทา ตัวเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นอาจสิบ่เคยกินเนาะส่วนมากก็เป็นคนอีสานเนาะแหละ หรือว่าเคยกินอยู่แต่ยังน้อยยังสิเนาะ ปัจจุบันอาจจะบ่ได้กินลาบเทา แต่คนอีสานนี่ คนรุ่นก่อนๆนะพี่น้องที่ได้กินเนาะ หมอเฒ่ามันมีตลอดเพราะ มีเป็นบางช่วงบางยาม แต่ว่ามีคู่ปี ถึงฤดูมันก็มีจังซี่ล่ะ อากาศก็หนาวเย็นเนาะ ของเพิ่นก็อาบน้ำแล้ว อาบน้ำมาหันพี่น้องมื้อนึงอาบเทื่อนึงหั่นล่ะ <laughs> มันคือ ลูกกับแม่เนี่ยต้มน้ำ ให้มันร้อนแล้วก็จะผสมกับน้ำเย็น อาบกันอาบบ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องลาบใส่ มีหอยมีหยังเนาะใส่หลายๆอย่าง เกลือพวงมาแข่งเฮานะพี่น้อง ใส่ก็แซ่บ ยาวเบิดเทื่อเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย เงียงถ้วยสดก่อนพี่น้องเอ้ยให้มันเบิดเนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบัดนี้ พอดี กินจำปีละเทื่อสองเทื่อนี่ก็เอาเนาะ เท่า นั่นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ กินลาบเทา ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่าลาบเทาคือหยังคือสาหร่ายเฮาพี่น้องเนาะ บัดเพิ่นเอิ้นสาหร่ายแหละเนาะแต่บ้านผมเอิ้นเทา เป็นเขียวๆนะพี่น้องอยู่นำน้ำนำหยังแนมไปใส่เขียวๆเพิ่นเอิ้นเทาเนาะ เพิ่นก็ทาเอาแต่โตใดมันยังอ่อนได้บ่เอาตัวเทาแก่ มาเลือก หญ้าเลือก เศษขยะเศษไม้เศษหยังออกเนาะแล้วมาลาบ ลวกน้ำร้อนนำจักหน่อย นี่ มันสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นะ เสื้อ นะผมคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจพ่อคำเพชรคือเก่าแล้วครับผม